สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ข้าวก็จะมารีวิว 3 ตุ๊กตาที่ข้าวชอบสุดๆ ไปเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาน้องเซเลอร์มูนนะคะ คือตุ๊กตาที่แสนดีให้มานะทุกคน นี่ก็คือน้องเขาจะมีตาแบบสีชมพู แล้วก็มีไม้คาทากับหัวใจนะคะทุกคน นี่น่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ ไปดูแบบยังไงน่ารักน่ารักน่ารักอะทุกคน ยังไงดีก็น้องเขาก็แบบไปดูตัวต่อไปกันค่ะ สำหรับตัวนี้นะทุกคนก็เป็นน้องกบอบอบนะคะ น้องกบอบอบตัวนี้น่าจะได้ตอนที่ปริญญาจบอนุบาล3แล้วนะคะทุกคน น้องเขาจะแบบยังไงนะ น้องเขาก็แบบน่ารักน่ารักสุดๆไปเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วน้องเขาเขียนว่า Have a good day นะคะทุกคนเห็นไหม ทุกคนน่าจะเห็นแหละ เราชอบน้องเขาอ่ะ มันมีแบบมีเสน่ห์ ไปดูตัวต่อไปกันค่ะทุกคน ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นน้องอัญชันนะคะ อันนี้จะไปที่เซ็นทรัลมานะคะทุกคน จำราคาไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของน้องเขาก็คือน้องเขาจะมีหัวใจนะคะ หัวใจสองข้างที่แก้มนะคะ แล้วก็อีกเอกลักษณ์หนึ่งก็คือน้องเนี่ยจะมีลูกอมอยู่ตรงบริเวณพุงนะคะทุกคน นี่มีสองสีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปรีวิวตุ๊กตาขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย